คุณพิชาย คุณพิชายนะคะได้แจงเหตุในการตั้งฉายาว่ารัฐบาลอึ่งไข่ เขาบอกว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์พิชายรัตนดิลกนะคะณ ภูเก็ต เป็นผู้อำนวยการหลักสูตรการเมืองแล้วก็ยุทธศาสตร์การพัฒนาสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นะคะหรือว่านิด้าเนี่ยแหละ ได้โพสต์ Facebook นะคะในนามของตัวเองนะคะในนามของพิชายรัตนดิลกณภูเก็ตโดยระบุว่าขอที่จะตั้งฉายารัฐบาลนี้ว่าเป็นรัฐบาลอึ่งไข่ อันหนึ่งคำว่าอึ่งไข่นั้นมาจากกลุ่มผู้สนับสนุนพรรคเพื่อไทยเองจึงดูเหมาะสมดีกับสถานการณ์ เพราะว่ารัฐบาลนี้เนี่ยรวมพรรคการเมืองหลายพรรคจนท้องเนี่ยโต คล้ายอึ่งไข่เลย อย่างไรก็ตามเนี่ยอึ่งไข่ต้องระวังตัวนะ ระวังตัวให้เป็นอย่างดีเลยเพราะว่าชาวบ้านในอีสานเนี่ยนิยมจับทำเป็นอาหาร เป็นอาหารยอดนิยมมากในปัจจุบันนี้และอาจจะทำให้ครอบครัวของอึ่งไข่เนี่ยสูญพันธุ์ได้ ในการเลือกตั้งครั้งหน้าโอ้โหนี่เขาเรียกว่าฟาดเปรี้ยงไปเลยนะก็เห็นไหมคะเราถึงได้พูดไงว่าคนที่มองเห็นเขาก็คือมองเห็นแต่คนที่มองไม่เห็นเนี่ยมันก็รู้สึกหน้า อ่าหน้าเวทอ่ะยังยังยังมีความ เขาเรียกว่าอะไรยังมีความภูมิใจยังมีความคิดว่าโอ้โห พรรคเพื่อไทยเนี่ยสมศักดิ์ศรีมากเลยผู้คนนี่เอ่อเขาเรียกอะไรนะหอนรับกันเกลียวเลยแต่เราเคยพูดไปแล้วว่าถ้าคุณมองดูในสังคมไทยแบบไม่มีอคติอ่ะคุณจะมองเห็นเลยว่าพรรคเพื่อไทยมาขาลงจริงๆหลายๆคนเนี่ยเทกระจาด แต่ภายใต้การเทกระจาดนั้นเนี่ยก็ยังมีพวกคอแบก คอแดง อ่านางแบกนายแบกที่ยังไม่รู้เขาเรียกอะไรหน้ามึนไหม หน้ามึนมองไม่เห็นอะไรเลยหูหนวกตาบอดแล้วก็ยังมองว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกคุกคามเป็นการเคลื่อนไหวของพวก ไอ โอ มันต้องเป็น ไอ โอ ของพรรคก้าวไกลแน่เลยมันต้องเป็นพวก ไอ โอ ทหารด้อมส้มที่มา เอ่อรังควานเขามาคุกคามเขามาให้ร้ายมาสร้างกระแสข่าวอะไรแบบนี้คือเนี่ย ไม่ถึงได้บอกไงว่ามันน่าเวท คือคุณน่ะไม่เคยดูสถานการณ์จริงเลยยังอยู่ในโลกทุ่งลาเวนเดอร์ ยังมองว่า ทักษิณนั้นเป็นหนึ่งในที่สุดของที่สุดของแจ้ หรือหนึ่งในตองอูอะไรแบบนี้ว่าไม่มีใครมาโค่นได้โอ้โหประชาเขาเขาเรียกอะไรนะประชาธิปไตยกินได้อยู่ดีกินดีเอ่อเนี่ยโอ้โห มีรถป้ายแดงเพราะทักษิณเนี่ยคือเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี่มันเป็นเรื่องเมื่อสิบปีก่อนนะลืมตาก่อนค่ะ นะก็เนี่ยก็เอามาฝากไว้นะคะว่าเนี่ยตอนนี้มีมาแล้วนะคะว่า เศรษฐานอกจากจะไปไปเอ่อไม่ได้ไม่ได้มาขับไล่เผด็จการแล้วนะยังไปอุ้มไปไปไปอุ้มแบกแล้วก็เฉลี่ยทางประยุทธ์ด้วยซ้ำโอ้ตอนนี้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะที่เรียกว่าชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ อ่าแล้วก็ อ่าไอสิ่งที่ตัวเองเคยประกาศเอาไว้นะคะว่าจะมา ไล่เบี้ย ไล่บี้เอากับทักษิณอ่าไม่ใช่ไล่บี้เอากับทางคสช.มาตราสี่สิบสี่เหมืองทองอัครา นะของทางประยุทธ์ตอนนี้ลืมสิ้นเลยตอนนี้กลายเป็นบอกว่า ประยุทธ์เนี่ยเป็นผู้ใหญ่ที่น่าเคารพโอ้โห อันนี้คือผู้คนเนี่ยตกตะลึงเลยนะคะว่านี่คือความ คิดของพวก คนเพื่อไทยตอนนี้แหละนะคะอันนี้ก็ฝากไว้เนาะแล้วหลายๆคนเนี่ยก็ได้ออกมาแซะกันเต็มไปหมดเลยบอกว่าโอ้โหมันเหมาะสมมากเลย นะคะรัฐบาลอึ่งไข่ แล้วก็คุณดูนะยังมีพวกนายแบกเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์นะคะบอกว่าถ้าเป็นอึ่งแล้วบ้านเมืองเจริญขึ้นก็ไม่เป็นไรครับนั่นเห็นไหมก็เนี่ยแหละเห็นไหมว่าเป็นความคิดอของคนที่เป็นนายแบกนางแบกก็จะคิดแบบลักษณะแบบนี้ นะคะเอออันนี้ก็ฝากไว้ทุกคนได้เห็นเนาะ อืมอันนี้ก็เป็นรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์นะคะพิชายรัตนดิลกนะคะอันนี้ก็ฝากไว้อีกท่านหนึ่ง